สาระดีๆหนึ่งนาทีกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชน
มรกตหรือเอเมอรัลด์หนึ่งในพลอยตระกูลเบริลมีสีเขียว เป็นอัญมณีที่ได้รับความนิยมมานาน สวยงาม หายากและราคาสูง มรกตคุณภาพดีควรมีสีเขียวสดปานกลางถึงเขียวเข้ม สีสม่ำเสมอทั่วทั้งเม็ด มีประกายนุ่มนวลเหมือนกำมะหยี่ มีความสดใส มีมลทินหรือรอยแยกน้อย มรกตที่เป็นที่นิยม ได้แก่มรกตโคลัมเบีย มรกตแซมเบีย และมรกตบราซิล เนื่องจากมรกตมีราคาสูง ในท้องตลาดจึงมีอัญมณีสีเขียวชนิดอื่นที่ไม่ใช่มรกตหลายชนิด อาจเกิดการเข้าใจผิดเลือกซื้ออัญมณีผิดประเภท เช่นมรกตสังเคราะห์ฟลูออไรด์สีเขียว โกเมนสีเขียว แก้ว หรือสปิเนลสังเคราะห์สีเขียว ดังนั้นจึงควรเลือกซื้อจากผู้ขายที่น่าเชื่อถือ หรือเรียกหาใบรับรองก่อนตัดสินใจ
มั่นใจอัญมณีเรียกหาใบรับรอง GIT ข้อมูลเพิ่มเติมคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จี ไอ ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช